เธอล่าสุดเธอรู้ยัง ไอ้กรณีที่อัยการเนี่ยเขาได้ไปอุทธรณ์อัยการสูงสุดไปอุทธรณ์ นะอัยการสูงสุดไปอุทธรณ์นะกรณีที่คดี112อ่ะ คดี112อ่ะ แล้วมีคนดราม่าทั่วประเทศบอกว่าแผนสกัดทักษิณแผนสกัดทักษิณแซ่อวยนู่นนี่นั่นขี้หมาเหอะ สกัดพ่อมันนะสิ ทำไมล่ะเอ้ามันผิดมาตั้งแต่ต้นผิดมาตั้งแต่เขาฟ้องแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยด้วยเงินด้วยอำนาจอะไรต่างๆสำนวนแม่งก็อ่อนอ่อนตั้งแต่ตำรวจเลยมึงไปค้นสิตำรวจใครเป็นคนทำสำนวนสำนวนทำไมอ่อนเหี้ยอะไร พอไปถึงอัยการอัยการทำไมสั่งไม่ฟ้องหรืออะไรต่างๆอ๋ออัยการสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องปุ๊บสำนวนทำไมอ่อนสำนวนอ่อนแล้วอัยการทำไมไม่เพิ่มสำนวน อดีตผบ.ทบ.เนี่ยมึงคิดว่ากระจอกเหรอผบ.ทบ.อ่ะ มันผิดตั้งแต่สมัยเนี่ยกระซิบข้างหูแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ไม่ต้องไปแหนแต่แต้มันหรอกมึงอาศัยอะไรมันทำผิดมาตั้งแต่ต้น มันคิดการใหญ่ใหญ่ขนาดจะเป็นประธานาธิบดีอ่ะ